จังหวัดเลยครับจัดงานประเพณีแห่ต้นกระทูบหนองหินนะครับสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอหนองหินนะครับนำโดยนายไพรินทร์ ลิ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับเป็นประธานในการเปิดโครงการส่งเสริมการตลาดและการประชาสัมพันธ์ทางด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและงานประเพณีแห่ต้นกระทูบอำเภอหนองหินนะครับซึ่งนับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ชาวหนองหินได้ร่วมกันอนุรักษ์และภาคภูมิใจครับ
ดรนันทิยามังคลคีรีวัฒนธรรมจังหวัดเลยได้กล่าวค่ะว่ากิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอหนองหินเปิดโอกาสให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นควบคู่กับการยกระดับการท่องเที่ยวในพื้นที่และกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของประชาชนให้เกิดความเข้มแข็งค่ะสำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะนี่เลยค่ะขบวนแห่ต้นกระทูบอันงดงามนะคะ
ครับ
การประกวดเทพบุตรเทพธิดาต้นกระทูบ
อ่า
การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมหางเครื่องนะคะรวมไปถึงการประกวดอาหารพื้นถิ่นการประกวดส้มตำลีลานี่เลยการออกร้านจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่า โอท็อป นะคะรวมไปถึงพิธีทำบุญตักบาตรถวายต้นกระทูบด้วยค่ะ
โอ้ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้นะครับเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมนะครับต้องบอกว่าร่วมกิจกรรมอย่างใกล้ชิดเลยนะครับซึ่งก็นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของอำเภอหนองหินนะครับพร้อมทั้งในช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับรวมถึงเป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับคนในพื้นที่ร่วมกันหวงแหนมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าให้อยู่เคียงคู่จังหวัดเลยต่อไปครับ
นี่ค่ะก็อีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่สวยงามนะคะการแห่ต้นกระทูบนะคะที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยค่ะ
ครับผม สวยงามมากๆครับ